โอเคครับ วันนี้ก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งมาแนะนำ นี่ฮะ ชื่อสวน เฉยๆนี่แหละ เขียนโดยคุณโจน จันใด ก็เป็นหนังสือที่พิมพ์มาตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ประมาณ สอง ปีที่แล้ว ก็ความหนาก็ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หน้า ก็บางๆเนี่ยฮะ ทีนี้มัน มันน่าสนใจตรงที่มันเป็นหนังสือประมาณว่าเป็นคู่มือสำหรับคนที่อยากทำสวนกินเองในบ้านเนี่ย หรือว่า เอ่อ ทำสวนออร์แกนิก มันเป็นคู่มือที่ ที่แบบว่ารวมความรู้ทุกด้านที่เราควรจะรู้เนี่ยเอาไว้ในเล่มนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้างในเล่มนี้นะ ก็เปิดมาเนี่ยเขาก็จะอธิบายว่า เออ ทำความเข้าใจว่าสวนเนี่ยหมายถึงสวนที่เป็นออร์แกนิกนะ สวนที่เราทำแล้วเราก็กินเองในครอบครัวอะไรประมาณนี้ เขาก็จะแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยทำเลยนะฮะ ก็จะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับดิน ดินเนี่ย ว่าดินมันมีดินแบบไหนบ้าง ดินร่วน ดินทราย ดินเหนียวอะไรประมาณนี้ ดินลูกรังอะไรเงี้ย มันต่างกันยังไง มันดี หรือว่ามันเสียต่างกันยังไง หรือว่าวิธีการทำให้ดินมันดีเนี่ยทำยังไง แล้วก็น้ำ น้ำเนี่ย ก็ ก็สำคัญกับการปลูกต้นไม้ การทำสวนอะไรประมาณนี้ ก็มีวิธีหลายวิธีจะได้น้ำมา เช่นการเจาะบาดาล หรือว่าการขุดสระให้ ให้มันเก็บฝนไว้อะไรประมาณนี้ฮะ ก็เขาก็จะอธิบายรายละเอียดว่าแบบไหนต้องคำนึงถึงอะไรแบบไหนเหมาะกับที่แบบไหนมากกว่ากัน เราจะได้มาประเมินว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากทำสวนเนี่ย เราต้องจัดการทรัพยากรน้ำยังไงนะฮะ ต่อมาก็เรื่องพืช เรื่องพืชนี่เขาก็จะไล่ตั้งแต่รากพืชใบพืช ต้นพืชอะไรประมาณนี้ว่ามัน มันหลักการการทำงานของพืชเนี่ยเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้ แล้วก็พืชต้องการแสง ต้องการอากาศ ต้องการอาหารอะไรประมาณนี้ เป็นลักษณะแบบไหนสำหรับพืชฮะ ก็ ก็ในเล่มนี้มันจะมีตารางอยู่อันนึงเนี่ย เป็นตารางประมาณนี้ มีอยู่ มีอยู่สองหน้านี่แหละ ก็จะ จะเป็นตารางที่บอกประมาณว่า เอ่อ พืชชนิดนี้เนี่ย ความกว้างของทรงพุ่ม แล้วก็อายุการ อายุของมันเนี่ย ตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวได้กี่รอบ จนกว่ามันจะตายเนี่ยฮะ มันชอบแสงประมาณไหน นะฮะ ก็จะมีบอกอยู่คร่าวๆ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพืชที่เรากินกันปกตินะฮะ พวกพริกมะเขืออะไรพวกนี้ แล้วก็ต่อมาก็เป็นการออกแบบว่าเราควรออกแบบสวนน่ะคำนึงถึงอะไรบ้าง แสงมาทางนี้ต้องวางต้นไม้อะไรวางทางไหนอะไรเงี้ย ก็พูดในสิ่งที่เราควรคำนึงถึง แต่เขาก็ไม่ได้บอกเลยว่าเราต้องออกแบบแบบนี้นะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละแต่ละที่แต่ละคนมากกว่านะฮะ ก็จะเป็นไกด์ให้ ต่อมาก็เป็นการเพาะต้นกล้า การเพาะต้นกล้าเนี่ยก็มีการเพาะบนดินแล้วก็ย้ายไปปลูก หรือว่าเพาะในถาด แล้วก็เอา เอาเขาเรียกอะไร มันเป็นเบ้าดินมันอะที่มันมีงอกออกมาแล้วเนี่ย เอาไปปลูก แล้วก็วิธีการดูแลเมล็ดตอนปลูก ระหว่างนั้นต้องรดน้ำอะไรยังไง แล้วก็พืชแบบไหนที่เหมาะแก่การเพาะเมล็ด แบบไหนไม่เหมาะ เขาก็จะบอกนะ ต่อมาก็เป็นการทำปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ก็เอาอะไรมาผสมกับอะไรรอกี่วัน จะได้อะไรแบบไหน อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นคร่าวๆ แล้วก็อันนี้ผมว่าสำคัญมากเลย เขา เขาพูดถึงเรื่องจุลินทรีย์นะฮะ จุลินทรีย์เนี่ย มัน มันคืออะไร มันสำคัญยังไงกับการทำการเกษตรแบบออร์แกนิก มันได้มาจากไหน อะไรเงี้ย จุลินทรีย์ที่เรารู้จักกันอยู่ก็คือ อี เอ็ม เนี่ย มันคืออะไร มันมาจากไหน แล้วก็มีจุลินทรีย์อันหนึ่งที่ผม ที่เขา เขา เขาพูดในเล่มเนี่ย ที่ผมสนใจมาก่อนหน้านี้แล้ว คือผมหา หาข้อมูลหาอะไร ทดลองทำที่บ้านเอง เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ ไอ เอ็ม โอ ก็เป็นการคิดค้นของ เอ่อ ด็อกเตอร์คนหนึ่งชื่อ ฮานคิวโซนะฮะ นานแล้ว ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ย ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่เราไปเก็บมาจากท้องที่นั้นน่ะ จากดินอะไรเงี้ย เก็บมาก็มาเลี้ยง แล้วก็เอามาใส่สวนเราอะไรเงี้ย ก็เป็นไอเดียที่ ที่ ที่สนุกนะฮะ เวลาศึกษาเวลาทดลองเนี่ยฮะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็พูดถึงโรคแล้วก็แมลงของศัตรูพืชเนี่ย ว่ามันมีศัตรูพืชส่วนใหญ่เนี่ย หลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง มีแมลงแบบไหนบ้าง จัดการแบบไหน แล้วก็ตัวนี้อย่างเช่นเพลี้ยเนี่ยจัดการยังไง หรือว่ามดแดงอะไรจัดการยังไง หอยทากจัดการยังไง เขาก็จะมีบอก แล้วก็มีพวกโรคที่เป็นพวกแบคทีเรียไวรัสที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันเป็นยังไง มันเกิดจากอะไร แล้วก็มัน ป้องกัน จัดการได้ยังไงนะฮะ ก็ แล้วก็บทเกือบท้ายแล้วก็เขาก็จะพูดว่าการเก็บเกี่ยวพืชของแต่ละชนิดเนี่ย เก็บเกี่ยวแบบไหน เช่นข้าวโพดเนี่ยต้องเก็บเกี่ยวตอนอายุเท่าไหร่ หรือว่าพืชอันนี้ต้องเก็บเกี่ยวแบบไหน ดึงออกมาทั้งหมด หรือว่าตัดแค่หัวมันแล้วมันจะงอกมาใหม่อะไรเงี้ย ก็เขาก็จะพูดคร่าวๆให้เราพอเห็นภาพนะฮะ แล้วก็ แล้วก็การเก็บเมล็ด สมมติว่าเราได้ผลผลิตมาแล้ว แล้วเราอยากเอาเมล็ดเนี่ยไปปลูกต่อ หรือว่าเอาเมล็ดเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อน แล้วค่อยเอาไปแจกคนอื่นให้คนอื่นปลูก หรือว่าเก็บไว้แล้วก็ รอฤดูกาลอะไรเงี้ย เขาก็จะ บอกว่าเก็บเมล็ดเนี่ยเก็บยังไง เก็บ เอ่อ พืชแบบเนี้ยควรเอาไปล้างยังไง แล้วก็ หรือว่าข้อควรระวังในการเก็บเมล็ดอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ ทั้ง ทั้งเล่มก็มีแค่นี้แหละฮะ ทีนี้ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่ามันเป็น เอ่อ ไกด์บุ๊กที่ ที่ เป็นคร่าวๆอ่ะ มันไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมากแค่ เราอ่าน สำหรับมือใหม่เนี่ยอ่านได้เลย อ่านแล้วก็จะเห็นภาพว่าเออเราต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ไปหาศึกษาเองเพิ่มเติม นะฮะ มีความรู้ ในเรื่อง เรื่องไหนที่เราต้องไปหาเนี่ย เขาก็จะไกด์ให้เรานะฮะ แต่ถ้าเกิดมันละเอียดจริงเล่มมันไม่ มันไม่เล็กแค่นี้หรอกครับ นะฮะ แล้วก็ผมความเห็นส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งคือ ผมว่าใน ในเล่มเนี่ยเขา ผู้เขียนเนี่ยเขาใส่ ความเห็นส่วนตัวมากไปหน่อย เขา คือเขาเหมือนเขา เขา เขาพูดเป็น เป็นความเห็นนะ ใน ในความรู้สึกผมนะ มันฟังดูแล้วมัน มัน มันก็เป็นแบบ เอ่อ เป็นความเห็นส่วนตัวเขาน่ะ นะ ไม่ใช่ข้อมูลข้อเท็จจริงอะไร ที่ ที่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ นะฮะ ก็แล้ว แล้วแต่คนจะ จะมองเนาะเรื่องแบบนี้ ครับ ก็ เอ่อ เล่มนี้ผมให้อยู่ หก เต็ม สิบ แล้วกันนะ ก็ น่า น่าเอามาเอามาอ่านเอามา เอามาดูนะฮะก็ ราคาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท เห็นไหม เห็นไหมเนาะเนี่ย อ่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะฮะ ก็ ผมไป ก็หาซื้อได้ในในอินเทอร์เน็ตนะฮะ เข้าไปในเว็บของเขาก็ได้เว็บพันพันเนี่ย ออร์แกนิคฟาร์มเนี่ยเข้าไปสั่งซื้อได้ ก็เอามาอ่านแล้วก็ ใครที่คิดอยากจะทำสวนทำอะไรในในบ้านเนี่ย ก็ ก็เหมาะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะ พาไปดูสวนที่ผมทำเองอยู่ในอยู่ในบ้านเนี่ย ว่ามันเป็นยังไง นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ